จะตายแล้วเนี่ย เหลือ7 เมตร เฮ้ยมาดูดิมาดู วาระสุดท้ายของเรา คอยดูจะทิ้งปืนสไนไปไล่ฆ่า ของเราใครมีระเบิดมั้ยเอ้ยใครมีบาเลตอ่ะ อ้าว ไปดูของโจรมา ทำไมต้องสะพายไว้ด้วยวะ เฮ้ยเอาบาเลตให้เราดิ เอาปืนอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สไนธรรมดา เออหมอไม่เอา นี่นะ ก็เอ้ยมันอยู่ตรงนี้ตัวนึงอ่ะ เฮ้ยของ อุ้ยได้บาเลตแล้ว จะบ้าดิ แต่พอเล็งแล้วอ่ะ นี่ขอที่แต่นายที่ถืออ่ะ นี่เป็นไข่วะเนี่ย
Chain Killer.